ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ชัยชนะตกเป็นของฝ่ายเอ็กไซและพวกก็จิเมาเทนก็ถูกเปิดโปงเรื่องบุกรุกพื้นที่ธรรมชาติ ซึ่งพอประชาชนรับรู้ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ไปเลยไปเลย
จากการต่อสู้สงบลงเอ็กไซจึงได้พาพวกก็จิไปฉลองชัยกันที่ฐานทัพ
เราจะออกเดินทางกันแต่เช้าแล้วนะ
เย้
ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกันเหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไปขอฉันขอให้เธอที่จำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจเราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายและไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้จะอยู่ในการตรงนี้ Adventure Adventure Energy Hero
ตอนงานเลี้ยงในป่า
นี่แล้วโครมไปไหนอะมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
โอ้โอ้โครมติดธุระเลยรีบกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
ฮะเคยเดินผ่านทางนี้ด้วยนี่นาก็จีจำต้นไม้ตรงนั้นได้
อืมนั่นสินะเกิดเรื่องขึ้นตั้งมากมายคิดถึงจังเลย
ใช่ใช่ตอนนั้นพวกเราเจอทั้งคนจากหมู่บ้านโกชิแล้วก็คุณสลิมแล้วก็เจ้าสมอกับสมายด้วย
ใช่ใช่ที่โกชิผลไม้อร่อยมากเลยพูดแล้วก็อยากกิน
หมู่บ้านโกชิ สมอลสมายเหรอตอนนั้นเทอร่าไม่ได้อยู่ด้วยนี่นาเรื่องมันเกิดขึ้นระหว่างที่พวกเราเดินทางกลับมาช่วยนายน่ะเทอร่า
งั้นเดี๋ยวก็จิเล่าให้ฟังเองคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลยนะครับถ้ามีโอกาสผมก็อยากลองแวะหมู่บ้านโกชิดูบ้างอะ
ถ้างั้นเราแวะกันสักหน่อยไหมล่ะ
ไม่ละครับเรารีบไปที่ค่ายเอ็กไซกันเลยดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะรอนานน่ะ
เฮ้ยไม่หรอกเดินทางแค่แป๊บเดียวเองแบบว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะแวะหรอกนะแต่พันนาทีไม่แวะเลยมันก็เสียเที่ยวใช่ไหมเล่า
งั้นก็ไปกันเลย
โอ้ยนั่นน่ะสิ
พวกเรา
โอ้โหก็จิดังขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยเนี่ยยิ่งกว่าซุปตาในนีออนซิตี้ซะอีกนะครับเนี่ย
พวกเขาคิดว่าก็จิเป็นเทพเจ้าโกชิน่ะ
นี่มุงอะไรกันล่ะ
อ้าวนั่นมันพวกก็จิไม่ใช่แล้วนะ
พี่กอจิพี่กอจิ
เฮ้ยสวัสดีครับคุณฮับป้า กัมโบ แต่เอ๊ะแล้วทำไมคุณสลิมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ
ฉันพาสมอกับสมายมาหาผลไม้ไปกินนิดหน่อยนะ แล้วเป็นไงช่วยเพื่อนได้แล้วใช่ไหม
เฮ้ใช่แล้วครับนี่ไงเพื่อนของก๊อตจิเทอร่านี่คุณสลิมกับเจ้าสมายและนี่ก็สมอล
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีสวัสดีพวกเพื่อนๆเขาเป็นห่วงเธอกันมากเลยนะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านโกชินะเอาทุกคนมาช่วยกันรับแขกหน่อยเร็ว
ผลไม้ละมือ
ช่วยกันช่วยกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์ต้อนรับพวกเราอย่างดี
ไม่เป็นไร ถ้าวันหลังว่างๆก็แวะมาเที่ยวอีกนะอ๋อนี่ของฝากจากหมู่บ้านโกชิ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
แต่ว่าเยอะขนาดเนี้ยพวกเรารับไว้ไม่ได้หรอกครับ
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะก็จีคนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจไม่รับไว้ก็เสียมารยาทแย่
<laughs> ใช่แล้วรับไปเถอะเอาไว้กินในงานฉลองคืนนี้ไง
งั้นก็ขอบคุณมากฮะคุณฮับป้า
ที่จริงคุณฮับป้ากับทุกคนก็น่าจะไปร่วมงานฉลองกันนะครับ
จริงด้วยมันต้องสนุกแน่
ๆไม่ละพวกเราชอบอยู่กันเงียบๆในหมู่บ้านแบบนี้มากกว่าแต่ก็ขอบคุณที่ชวนนะ
อ้าวงั้นก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ
ฉันว่าพวกเราเนี่ยรีบเดินทางกันเถอะใกล้ได้เวลานั้นแล้วนะ
ไว้เจอกันใหม่นะ
ไว้เจอกันใหม่นะเดินทางดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะ
บ๊ายบายฮะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
รักษาตัวดีๆนะ
รักษาตัวด้วยนะ
เย้
นี่จูดิธรีบพาพวกกอจิมาทำไมตอนนี้พวกเรายังไม่เสร็จเลยนะ
อ้าวก็เรานัดกันตอนหกโมงเย็นไม่ใช่เหรอนี่มันก็หกโมงเย็นแล้วนะ
งั้นเอานาฬิกามาดูสิ
ได้ ขอนาฬิกาหน่อยขอบใจ นี่ก็หกโมงแล้วนี่นะ
แต่นั่นมันเข็มทิศ
อ่ะอาจารย์ ขอนาฬิกาไม่ใช่เก็บเทส ไม่ใช่เอานาฬิกา อ่ะพอแล้วเดี๋ยวฉันหาเอง อยู่ไหนเนี่ยมีไหมทางนี้ล่ะทางนี้ล่ะ
เอ้ยพอ นี่นาฬิกานี่มันเพิ่งบ่ายสามเอง
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรฮะไหนๆพวกเราก็มาแล้วงั้นเดี๋ยวพวกก็จิช่วยปลูกป่าด้วยดีกว่า
เอาเอางั้นเหรองั้นก็ขอบใจมากนะตามฉันมาทางนี้เลย
ฮะ อันนี้แน่ โอ๊ย เหยียบหมด
<laughs> โอ้
แบบนี้ต้องฉลองเอ้าพวกเรา
เอาชนแก้ว
ชนแก
โป้
ว <laughs> เต็มที่ไปเลยนะเต็มที่ไปเลย
ก เอ้ ย
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ เอ๊ะอืม
โอ้โหเอาเลยเออเออเอาอีก
อ่า สุดยอด
<laughs> ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ อืม
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูสิ
มา มาเลย
โอ้ย
เฮ้ยยะอาชาชาชา
เท่านี้เราก็สามารถสร้าง firewall ที่ล็อกไม่ให้ใครเห็นได้แล้ว
สุดยอดเลยครับ เป็น firewall ที่เนียนมากๆ นี่ล็อกไว้จริงๆเหรอครับเนี่ย
อืม
โอ้โหล็อกไว้เหรอที่เป็นหมาใช่ไหม
ฮะ
เหรอ
อ๋ออันนั้นมันล็อกไว้เลอปะโถ
เฮ้ย
เขินเลย ถือว่าฉันไม่ได้พูดอะไรกันแล้วกันนะ
<laughs> มุขเวทนา
ขำให้ก็ได้เออฮะ
อืม อืม
ขอนั่งดื่มด้วยคนได้ไหม ปาร์ตี้ทั้งทีไม่ควรจะนั่งคนเดียวนะ
ได้สิ
เอาเลยเอาเลยเอาอีกแล้วเต็มที่เต็มที่เลยพวกเราวันนี้
เป็นอะไรไปน่ะไม่สนุกเหรอ
เปล่าหรอก ฉันก็แค่ อยากให้เอพริลได้มาสนุกกับงานเลี้ยงกับพวกเราด้วยนะ
อืมฉันว่าเอพริลจะต้องหายดีแน่ๆ
ขอบใจนะ
จากเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองอยู่ดีๆจู่ๆก็ต้องมานอนคุกซะอย่างนั้น
แหม ก็บุกรุกป่าขนาดนี้ไม่โดนอะไรก็แย่แล้ว
เอ้
เฮ้ย
ย
อะไรเนี่ย
อะไร เฮ้ย เฮ้ย
นี่ เอาละ นอยส์คนสวยมาช่วยแล้วจ้า
รีบแก้มัดฉันเร็วๆเข้าสิ
ข้าได้
รีบขึ้นรถได้แล้วจะได้รีบไปกันสักที
โอเค อ่ะเฮ้ย
<laughs> นี่จะให้ไปส่งที่ไหนล่ะแล้วค่าจ้างน่ะมีให้แน่ๆใช่ไหม เงียบแล้วขับไปก่อนน่ะเรื่องเงินฉันจะจ่ายให้พวกแกแน่
แล้วเราจะหนีไปไหนดีล่ะไปต่างประเทศหรือว่าไปเกาะส่วนตัวจะได้อยู่คฤหาสน์ด้วยหรือเปล่า ฮะเออ ฉันอยากเป็นคุณหญิงคุณนายมานานแล้ว ถ้าเป็นคุณเมาเทนแล้วก็เขาจะลดค่าสินสอดให้เป็นพิเศษให้แต่เองอะดีหรือเปล่าเอาเป็นแหวนเพชรสักสิบกะรัตที่ดินห้าเอเคอร์อ่างจากกุชชี่หมาชิวาว่าแล้วก็
เออ
แล้วก็
หุบปาก ฉันไม่ได้จะหนีฉันจะกลับไปแก้แค้นพวกGODJIต่างหาก โอ้น่าสนใจดีเนี่ย
อ้า น่าตื่นเต้นน่ะแบบเนี้ยต้องเช็คอินแฮชแท็กแหกคุกได้แล้วกำลังจะแก้แค้น โอ้ นั่นมือถือฉันนะ
เงียบเถอะนะเดี๋ยวฉันจะซื้อให้ไหม
แหมถ้างั้นก็น่าจะบอกกันตั้งแต่แรกสิถ้าเกิดเขาตกใจจนหน้าเหี่ยวขึ้นมาต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะตัวเอง GODJI Secret ปริศนาพลังงาน
รู้หรือไม่ว่าถุงพลาสติกสามารถเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำมันดีเซลก๊าซธรรมชาติและผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่มีประโยชน์ได้ด้วยนะครับขยะพลาสติกใช้เวลาย่อยสลายนานนับกว่าร้อยปีหลายหน่วยงานจึงศึกษาหาวิธีการกำจัดที่มีประสิทธิภาพและที่สหรัฐอเมริกานักวิทยาศาสตร์จาก Illinois Sustainable Technology Center ราเจนดา คูมาชามาผู้นำการวิจัยเปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นน้ำมันโดยกระบวนการที่เรียกว่าไพโรไลซิสหรือการให้ความร้อนแก่ถุงพลาสติกในห้องอบที่ปราศจากออกซิเจนเพื่อเปลี่ยนโมเลกุลของพลาสติกให้เล็กลงด้วยความร้อนที่อุณหภูมิ สามร้อย ถึง ห้าร้อย องศาเซลเซียสซึ่งจะต้องอยู่ในสภาวะไร้ออกซิเจนเพื่อไม่ให้เกิดสารพิษออกมากระบวนการนี้สามารถกลั่นน้ำมันดิบออกมาเป็นเชื้อเพลิงได้ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นอะไร เพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม GODJI The Adventure กันแล้วแค่ไปที่หน้า Facebook ของ GODJI The Adventure แล้วกดไลค์จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามาและคำถามวันนี้ก็คือไพโรไลซิสคือการให้ความร้อนแก่ถุงพลาสติกด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่งร้อยถึงสามร้อย องศาเซลเซียส สอง สามร้อยถึงห้าร้อย องศาเซลเซียส สาม หกร้อยถึงแปดร้อย องศาเซลเซียสตอบเข้ามานะครับมี gift set เรามอบให้ครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ